สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มา ดูความสำเร็จของการเลี้ยงหอยขมในบ่อน้ำใสของเรานะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงนะครับมาเป็น บ่อหอยขมน้ำใสนะครับ ที่ปรับเปลี่ยน วิธีการเลี้ยงนะครับ จนได้รูปแบบที่ลงตัวแล้วนะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็อยากจะสรุปนะครับแนวทางที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า สิ่งที่เกษตรรั้วบ้านสรุปนี้ จะเป็นแนวทางที่จะเอาไปทำต่อได้ขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ เริ่มจากการเตรียมบ่อนะครับ เราทำบ่อแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำหอยขมมาลงนี่นะครับ เราก็จะต้องเตรียมบ่อนะครับเตรียมน้ำ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เกษตรรั้วบ้านทำนะครับ บ่อ ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ปรับสภาพน้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หอยขมลงนะครับ หอยขมก็จะลงไป ได้ประมาณสองอาทิตย์ก็จะมีการตายนะครับ ต้องเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงบ่อนะครับเลี้ยงพืชน้ำ ให้มีลักษณะ เหมือนกับ บ่อลักษณะนี้นะครับก็คือเกิดตะไคร่น้ำนะครับ นะครับเกิดตะไคร่น้ำเขียวๆขึ้นมาลักษณะนี้ประมาณ ประมาณนี้นะครับแล้วเราค่อยไปหาหอยมาลงนะครับ ขั้นตอนการหาหอยมาลงนี้เดี๋ยวมันมีรายละเอียดอยู่นะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ ลงพืชน้ำนะครับพืชน้ำที่เราจะลงนี้เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ที่ลงแล้วเข้าใจผิดก็คือเอา พืชน้ำที่โตแล้วมาลงเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับวิธีที่ถูกต้องที่เกษตรในรั้วบ้านทำก็คือ อย่างสาหร่ายอย่างเงี้ยครับเรามาเราก็เอามา ปลูก ใส่กระถางนะครับลักษณะนี้แล้วก็เอาวางแล้วก็เลี้ยงให้เขาโตขึ้นมาในนี้เลยนะครับพร้อมๆกับหอย ลักษณะนี้จะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับพืชน้ำเราก็เอามาตั้งแต่เล็กๆนะครับ แล้วเราก็เอามาเลี้ยง เพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกัน สิ่งสกปรกลงไปในบ่อแล้วก็ทำให้น้ำเสียนะครับถ้าพืชน้ำโตในนี้พร้อมกับหอยเนี่ยจะมีไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเสียนะครับ การไปหาหอยมาลงในบ่อหอยขมของเรานะครับ หอยที่เราเอามาลงนะครับ แล้วก็ได้ หอยที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับให้ไปหาหอยจากธรรมชาตินะครับ หอยจากธรรมชาตินี้ เขาจะแข็งแรงนะครับ เมื่อได้หอยมานะครับ เราก็เอามา กักไว้ในกระมังหรือว่าในถังนะครับโดยใช้น้ำที่เรา เตรียมไว้ในบ่อนี้นะครับ เป็นน้ำที่เป็นน้ำอันเดียวกันนะครับ เลี้ยงประมาณกักไว้ประมาณสองวันสองคืนนะครับ แล้วเราก็เช็คหอยตัวไหนที่แข็งแรงเราก็เลือกนะครับหอยที่ไม่แข็งแรงเราก็เลือกออกไปเช็คอาการอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเคลื่อนที่ ดีๆนะครับ สภาพสวยๆเราก็เอาลงนะครับ นี่คือวิธี ขั้นที่สองที่เรา แนะนำนะครับส่วน วิธีที่สามนะครับที่เราทำก็คือการให้อาหารนะครับ การให้อาหารหอยขมนะครับ อาหารหลักของเขาก็คือ ตะไคร่น้ำในบ่อนะครับที่ขึ้นเขียวๆนี่นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์เล็กๆที่อยู่ในบ่อนะครับเขาก็จะหากินตามพื้นบ่อนี่คือธรรมชาติของหอยขมนะครับ แล้วเราก็ มีอาหารเสริมนะครับก็โดยใช้อาหารเม็ดใหญ่ปลาดุกนะครับมาโขลกให้ละเอียด แล้วก็โรยโรยให้เขานะครับ โรยให้ทั่วบ่อนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมโรยไปเมื่อวานนี่นะครับวันนี้ เห็นไหมครับ วันนี้ก็ก็ยัง นี่ฮะ ที่โรยไปเมื่อวานนี้วันนี้ก็ยังเหลือนะครับเขาก็ยังค่อยๆกินไปนะครับสามวันเราจะให้ทีนะครับอยากจะบอกต่อนะครับก็คือ ให้ทีละน้อยๆนะครับอย่าให้เยอะนะครับ ให้ เยอะ น้ำเสียนะครับหอยตายไม่คุ้มนะครับ ให้ทีละน้อยๆนะครับ สองสามวันให้ทีหนึ่งนะครับเรามาดูถ้าเขายังกินไม่หมดเราก็ยังไม่ให้นะครับ ถ้าพื้นบ่อไม่มีอาหารที่ตกค้างแล้วนี่เราค่อยเอาเอาลงไปนะครับเพื่อรักษาสภาพน้ำให้ใสอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่คือวิธีที่เกษตรรั้วบ้านทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือให้ทีละน้อยๆนะครับเพราะว่าหลักๆของเขา เขามีตะไคร่น้ำในบ่อและจุลินทรีย์เล็กๆในบ่อ กินอยู่แล้วนะครับเราเพียงให้เสริมเท่านั้นเองครับ สี่นะครับคือสภาพน้ำนะครับ เราต้องรักษาสภาพน้ำความใสของน้ำกลิ่นของน้ำ อุณหภูมิของน้ำให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ธรรมชาติของหอยนี่จะไม่ชอบร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ชอบเย็นเกินไป โดยเฉพาะบ่อหอยขมเราเป็นบ่อวงบ่อซีเมนต์นะครับปริมาณน้ำมีจำกัดนะครับ ถ้าเผื่อ มีแดดส่องนะครับน้ำร้อนหอยมีปัญหาแน่ครับ อากาศเย็นไม่ห่วงเท่าไหร่ครับเพราะว่าปีหนึ่งในเมืองไทยเราก็มีเย็นๆอากาศเย็นๆอุณหภูมิต่ำๆนี่มีไม่ไม่นานครับ เราก็ไม่ห่วงนะครับห่วงอย่างเดียวคืออย่าให้น้ำร้อนนะครับเพราะน้ำมีจำนวนน้อย นะครับถ้าแดดส่อง มากๆนะครับโดนมากๆนี้รับรองครับหอยมีปัญหาแน่ครับ เราต้องหา ฝามาปิดนะครับหรือว่าหลังคามามุงนะครับเพื่อ กันไม่ให้น้ำร้อนนะครับ ห้านะครับ ห้าก็คือปริมาณ ของ พืชน้ำที่เราลงไปนะครับ แนะนำนะครับอย่าให้แน่นเกินไปนะครับ ให้มีช่องว่างให้เยอะๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับเราพืชน้ำมาปลูกถ้าเขา แตกกอมากๆเราก็ตัดนะครับแต่งให้ให้ให้ ให้โปร่งนะครับ สาหร่ายนะครับ ที่เราเอามาเลี้ยงนะครับ เราเอาต้นเล็กๆมาปลูกในนี้เลยนะครับก็จะป้องกัน การนำ หอยตัวเล็กๆที่ติดมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็น หอยที่เราไม่ต้องการแล้วมันก็จะมาแย่งอาหารหอยขมนะครับ ถ้าเราปลูกในนี้เลยเลี้ยงโตไปกับหอยเลยจะไม่มีปัญหาครับ ความสะอาดของน้ำก็จะ ไม่มีปัญหานะครับเรื่องน้ำเสียนะครับ ส่วนจอกหูหนูเล็กๆนี้นะครับเราเลี้ยงนะครับ พอเขาโตมากกว่านี้เราก็จะเอาออกนะครับ เราก็จะเลี้ยง ประมาณนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับไม่ให้หนาเกินไปนะครับ ข้อที่หกนะครับที่เรา ควรที่จะใส่ใจนิดนึงนะครับก็คือ การดูแลความสะอาดของบ่อนะครับ เรื่องน้ำหนึ่งแหละครับไม่ให้เน่าสองพืชน้ำไม่ให้เยอะเกินไปสามก็คือเราต้องคอยดูว่าในบ่อนี้มีหอยชนิดอื่นปนมาอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างหอยคันนี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่มากับสาหร่ายนะครับ แล้วก็มาโตในบ่อนี้เราเห็นเราก็ต้องเก็บออกนะครับ แล้วอีกเคล็ดลับอีกหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือเราต้องหาปลาตัวเล็กๆนะครับอย่างปลากัดหรือว่าปลาหางนกยูงนะครับมาเลี้ยงในบ่อด้วยนะครับ ปลากัดปลาหางนกยูงตัวเล็กๆนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ในนี้นะครับเราก็จะออกลูกไปพร้อมๆกันกับหอยนะครับ ถ้าปลาตัวเล็กๆอยู่ได้นะครับน้ำไม่เสียหอยก็ไม่มีปัญหานะครับเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะ เป็นตัวกำจัดลูกน้ำที่ยุงลายมามาไข่ใส่บ่อเรานะครับ เห็นไหมครับ ปลากัดปลาสอด ปลาหางนกยูงออกลูกเต็มบ่อไปเลยนะครับนี่คือตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าน้ำเราไม่มีปัญหาครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็นำเสนอ เคล็ดลับในการที่เลี้ยงหอยและประสบความสำเร็จนะครับนำมาฝากนะครับ ทางที่กล่าวมานะครับ ถ้าท่านใดนะครับสงสัยมีข้อ ที่จะซักถามก็ คลิกใต้คลิปนะครับดูข้อมูลใต้คลิปแล้วก็สอบถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ